เปิดภาพคิมเบอร์ลี่ออกงานระดับโลกตะลึง สวมเครื่องประดับชั้นสูงคาร์เทีย เดินทางไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกอีกครั้งสำหรับนางเอกซุปตาสเถวะหน้าของเมืองไทย อย่างคิมเบอร์ลี่ แอนโวนเทมัส โดยเธอนั้นได้บินไปกรุงมาดริดประเทศสเปนในสมฐานะ Friend of Cartier คนแรกของประเทศไทย ล่าสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานกาล่าดินเนอร์ของคาร์เทีย ณ เมืองมาดริดประเทศสเปน ในชุดเดรสเกาะอกสีดำสุดสง่าจากอาซาวากรุ๊ปพร้อมสวมเครื่องประดับชั้นสูงของคาร์เทีย เป็นลุคคลาสสิก glam ที่เข้ากับเสน่ห์ของคิมได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้ววันนี้ทีมงาน Sbb Daily ได้นำภาพเหล่านั้นมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ บอกเลยว่าสวยเพ็งสมฐานะจริงๆค่ะ